คำถามต่อมาก็ถาม เออ จากคลิปกำไร S&P 500 แล้วต้องขายเอากำไรมาซื้อเพิ่มไหม คือในคลิปนั้นพี่มีพูดถึงแบบภาษีด้วย ภาษีหุ้นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ครับ
ว่าต้องเสียเยอะ ทีเนี้ย
ครับ
คนนี้เขาเลยถามว่าแล้วถ้าซื้อผ่านกองทุนรวมจะโดนภาษีต่างประเทศไหมครับ
ถ้าซื้อในไทยรู้สึกว่าจะไม่เสียนะ
ชัวร์ปะ
ไม่ชัวร์เลย อืม แต่คุ้น ๆ ว่ามันไม่เสียนะ เคยได้ยินอยู่ เพราะเราซื้อกองทุนในไทยอะ มันเป็นพวก ดี อาร์ พวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เสีย ไม่เสียค่อนข้างแน่ ค่อนข้างแน่ใจนะเบิร์ต เพราะกองทุนไม่ได้ขายด้วย
อืม
ไม่ได้เอาเงินกลับมา
อืม
ค่อนข้างมั่นใจมากว่าไม่เสีย
โอเค อ่ะ คำถามต่อไปนะฮะ
เขาทำแบบนี้ก็เพื่อสนับ สนับสนุนให้เงินอยู่ใน อยู่ในประเทศไงเบิร์ต คือตลาดทรัพย์เขาเข้าใจแหละว่านักลงทุนก็อยากลงทุนหุ้นต่างประเทศ แต่ถ้า <clears throat> เราแบบแห่ไปซื้อหุ้นต่างประเทศหมดเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
เงินก็ไหลออกไงเบิร์ต ก็อยากให้เงินอยู่ในประเทศไง
อืม